ความฝันของข้าคือ จะมีสักคนที่ทำให้ประชาชนเป็นสุข ในโลกนี้เป็นโลกที่มีแต่สันติภาพ คนแก่อยู่อย่างสงบ อยู่อย่างมิตรสหาย ไม่มีความชั่วร้าย ที่เหยียนหุยพูดเมื่อกี้ ก็คือความฝันที่แท้จริงของข้า
สวัสดีค่ะ เมื่อเอ่ยชื่อขงจื่อ เชื่อว่าทุกท่านต้องเคยได้ยินชื่อของนักปราชญ์ชาวจีนท่านนี้นะคะ เพราะว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงอย่างมาก นับตั้งแต่สมัยที่มีชีวิตอยู่มาจนถึงปัจจุบันก็กว่า 2,500 ปีแล้ว แต่ว่าหลักคำสอนก็ยังเป็นที่เคารพนับถือทั้งในเมืองจีนแล้วก็ในหลายประเทศทั่วโลกด้วย หัวใจหลักของปรัชญาของขงจื่อก็คือหลักคุณธรรม เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาศึกษาชีวิตและปรัชญาของขงจื่อ เพื่อที่ว่าเราจะได้นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของพวกเรานะคะ และที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าทุกวันนี้รัฐบาลจีนส่งเสริมที่จะเปิดสถาบันขงจื่อ รวมทั้งห้องเรียนขงจื่อในต่างประเทศ ซึ่งทุกวันนี้ก็มีหลายประเทศทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทยด้วยค่ะ อาจารย์คะขงจื่อคือใครคะ
ขงจื่อนี้ทางประเทศจีนเขานับถือว่าเป็นเจ้าสำนักลัทธิ หรือซึ่งหมายถึงปัญญาชน ท่านมีชีวิตอยู่เมื่อเกิดเมื่อ 551 ก่อนคริสตกาล แล้วก็ถึงแก่ อสัญกรรมเมื่อ 479 ก่อนคริสตกาลรวมแล้วสิริอายุทั้งหมด 72 ปี แต่ถ้านับแบบจีนแล้วก็เป็น 73
ขงจื่อเนี่ย เป็นนามที่รู้จักกันทั่วๆไปในประเทศจีนนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือเป็นคนชรา รู้จักหมด แต่ถ้าหากว่าให้อธิบายว่าขงจื่อเป็นใครนะ ดูเหมือนว่าจะง่ายแต่จริงๆแล้ว มีความยาก เป็นอย่างมาก เพราะว่า เป็นคนที่ เกิด ตั้งแต่เมื่อ 2,500 กว่าปีก่อน หมายความว่ายังก่อน พระพุทธเจ้าเลย พระพุทธเจ้าถึงปีนี้คือ 2555 ขงจื่อนี่ก่อนนั้น 8 ปี ก็แสดงถึงว่าในช่วงนั้นเนี่ยในโลกมนุษย์ของเรา ก็มีการวิวัฒนาการถึงช่วงหนึ่งที่ว่า สังคมเรากำลังอยู่ในช่วงที่แปรเปลี่ยนอย่างมาก แล้วก็เรื่องการปกครอง เรื่องระบบ ระเบียบ อะไรต่างๆเนี่ยก็อยู่ในระหว่างเปลี่ยนแปลง นะจากเก่า มาเป็นของใหม่ ก็เป็นสิ่งที่ เรื่องที่ธรรมดาที่จะต้องเกิดมี ปัญญาชนทั้งหลายที่จะไป คิด ว่าเราจะ เปลี่ยนแปลงกันยังไง ซึ่งท่าน Confucius ก็เป็นผู้หนึ่ง ในสมัยนั้น
ขงจื่อมีชีวิตอยู่ในยุคชุนชิว ซึ่งเป็นยุคที่บ้านเมืองมีความแตกแยก มีศึกสงครามระหว่างก๊กทั้งหลาย ผู้คนต่างตกอยู่ในความทุกข์ยาก เหล่าปัญญาชนรู้สึกห่วงใยบ้านเมือง จึงมีการตั้งสำนักขึ้นมากมาย เพื่อเผยแพร่แนวคิดปรัชญาที่ตนคิดว่าจะนำพาบ้านเมืองสู่ความสงบสุขได้
ยุคสมัยนี้เป็นยุคสงครามพึ่งพาไพร่พลอาวุธเหมือนกับฟันที่แข็ง แต่ว่านักปราชญ์ก็คือลิ้น อาศัยหลักธรรมคำพูด ฝ่ายฟัน แข็งที่สุดในแผ่นดิน ฝ่ายลิ้น อ่อนที่สุดในแผ่นดิน ท่านอาจารย์หมายถึง สิ่งที่อ่อนที่สุดยังไงก็ต้องชนะสิ่งที่แข็งที่สุด ความอ่อนจะต้องชนะความแข็ง
พูดถึงว่าสมัยชุนชิวเนี่ยเป็นสมัยที่เปลี่ยนแปลงมาก แล้วก็มีนักปราชญ์หลายหลายท่าน ในสมัยนั้นเนี่ยเกิดมีร้อยสำนักร้อยสำนักในภาษาจีนร้อยนั้นหมายความว่ามากนะไม่ใช่100ไม่ใช่100คือร้อยหมายความว่ามาก มีเยอะมากร้อยสำนักแข่งประชันคือหลายคนเนี่ยเสนอความคิดเห็นของตัวเองขึ้นมาทัศนะอะไรต่างๆขึ้นมาเยอะแยะมากมาย แต่สำหรับของท่าน Confucius นะก็ได้รับความนิยม ได้รับการยกย่อง จากยุคนั้น เป็นที่สำคัญ อย่างหนึ่งในสมัยนั้นเป็นอย่างเดียวอย่างหนึ่งแต่ต่อมาเมื่อ ผ่านมาสัก 300-400 ปีเนี่ยในช่วงราชวงศ์ฉินเนี่ยจินซีฮ่องเต้นะ ค้าน Confucius เลย ก็ยังมีตอนหนึ่งที่เราเรียนประวัติศาสตร์จีนเนี่ยยังมีตอนหนึ่งเรียกว่าจินซีเนี่ย เผาหนังสือของ Confucius เป็นเหตุการณ์ใหญ่ในประวัติศาสตร์อย่างราชวงศ์ฉินเนี่ยจินซีเนี่ยรวมประเทศจีนได้เป็นหนึ่งเดียวแต่ว่า ก็เป็นที่ทุกคนบอกเป็นทรราช ไม่คำนึงถึงเรื่องหลี่เลยเรื่องจริยธรรมอะไรต่างๆนะ ตอนหลังก็ มีปราชญ์คิดขึ้นมาว่าเอ๊ะอย่างนี้มันดีอย่างหนึ่งที่ว่ารวมประเทศได้ แต่ว่าไอ้เรื่องพวกจริยธรรมอะไรทั้งหลายมันถูกทำลายไป ก็พยายามที่จะยกย่องขงจื้อขึ้นมา
ข้าคิดว่าการเป็นผู้ปกครอง ควรพยายามที่จะใกล้มีสุขไกลก็มา ปกครองคนให้มีความสุขประชาชนที่อยู่ห่างไกลก็จะมาอยู่ใกล้ไม่จากไปไหน
ใกล้มีสุข ไกลก็มา ดี คำพูดประโยคนี้ถึงแม้จะดูเรียบง่ายแต่ว่ากลับลึกซึ้ง
ปรัชญาหรือว่าคำสอนหลักๆของขงจื่อคืออะไรคะ
คำว่าหลี่เนี่ยก็คือจริยธรรมเนี่ยเป็น แกนของ ปรัชญาของขงจื้อ อย่างที่พูดถึงว่าหลี่เนี่ยให้ทุกคนจะต้อง มีระเบียบ ให้ประเทศต้องมีระเบียบผู้ปกครอง ก็ต้องทำให้สมกับผู้ปกครองนะ พวกข้าราชการก็ต้องทำในสิ่งที่เป็นข้าราชการ อย่างทั้งที่ว่าที่ท่านพูดถึงว่าข้าราชการทั้งหลายเนี่ยต้องมีความจงรักภักดี ต่อ กษัตริย์ พระเจ้าแผ่นดินอย่างเงี้ย ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ว่า ตั้งระเบียบเลยถ้าหากว่าไม่มีความจงรักภักดีเนี่ยทุกคนต่างคนต่างทำตามอำเภอใจเนี่ย ก็จะทำให้ ภารกิจของ ประเทศเนี่ย ไม่สามารถที่จะ เดินหน้าได้
บอกข้าที ประมุขแคว้นหนึ่ง ควรจะใช้วิธีไหนปกครองประเทศ
ประมุขประมุขขุนนางขุนนาง บิดาบิดาบุตรบุตร หมายความว่า เมื่อเป็นประมุขก็ทำตัวเป็นประมุข เมื่อเป็นบิดาก็ทำตัวเป็นบิดา เมื่อเป็นบุตรก็ทำตัวเป็นบุตร
โอ้ จริงด้วยนะ ถ้าประมุขไม่ ทำตัวเป็นประมุขบิดาไม่ทำตัวเป็นบิดาบุตรไม่ทำตัวเป็นบุตรแผ่นดินนี้ย่อมต้องวุ่นวายแน่นอน ท่านมีแผนไหม
ระหว่างแคว้นกับแคว้นต้องอาศัยกำลังแต่ก็ไม่ได้นานนัก ใช้อาวุธห้ำหั่นสยบอีกฝ่ายประเทศไม่มีวันสงบสุขแน่
ความหมายของท่านคือ
แคว้นฉีไร้คุณธรรมแคว้นหลูมีหลี่
ลี
มีเพียงแค่คุณธรรมของอ๋องใช้หลี่สยบคนหากว่าเป็นเครื่องที่บ้าคลั่งก็ต้องใช้หลี่สยบโลกที่วุ่นวาย
สมัยที่ขงจื่อมีชีวิตอยู่นะคะก็มีการนำปรัชญาของเขาไปใช้ในการปกครองจริงๆตรงนี้เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ขงจื่อนี่ไม่ใช่เป็นแค่นักปรัชญาที่สอนอย่างเดียวนะครับแต่ตัวท่านเองไม่ได้ไปรับราชการตรงๆเพราะตัวท่านถ้าเทียบแล้วก็จะเป็นอธิการบดีคนแรกของโลกที่เป็นเอกชนเปิดมหาลัยแต่มหาลัยของท่านไม่มีตัวสถานที่เพราะว่าท่านก็คล้ายๆพระเจ้าของเราเนี่ยไปสั่งสอนอยู่ใต้ร่มไม้ตามสนามอะไรอย่างเงี้ยคนที่ตามมาฟังและคนไหนที่นำไปใช้แล้วก็ใช้ได้ผลจริงๆ ก็โชคดีอย่างว่าระหว่างที่ท่านตระเวนไปตามรัฐต่างๆนะครับประเทศจีนนี่ค่อนข้างจะกว้างใหญ่ไพศาลก็มีคนที่เห็นด้วยกับท่านก็มาสมัครเป็นลูกศิษย์ ตลอดชีวิตของท่านจนถึง72ปีนี้ท่านก็ตระเวนอยู่เกือบทั่วประเทศจีนเนี่ยไปเป็นเวลา10กว่าปีเนี่ยแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหามาประมาณ 3,000 คนถ้าเทียบแล้วขงจื่อเนี่ยท่านไม่ได้เป็นศาสดาแต่ท่านเป็นคล้ายๆเป็นครูบาอาจารย์เป็นครูบาอาจารย์ซึ่งไม่ใช่ตั้งตัวเอง คนมาศรัทธาเรียกท่านว่าเป็นครูแล้วก็ให้ความเคารพท่านแล้วก็ ที่ท่านสอนไปแล้วเนี่ยก็ ปรากฏว่าศิษย์คนไหนถ้าไม่ดีท่านก็บอกให้โอกาสแก้ตัวแล้วท่านก็ไม่เคยทรนงหลงตนเองว่าตัวเองเป็นคนที่รอบรู้จัดนี่เขาบอกว่า3คนเดินมาต้องมีสักคนหนึ่งซึ่งจะเป็นครูอาจารย์ของฉันได้